จับกระดาษ
นิ้วขาดแน่ได้
จับให้แน่นเหมือนคิดว่าเราอันเนี้ยเป็นมีด
ผ่าตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตรงเนี้ยค่ะเอากระดาษสับแต่คือมันอาจจะโดนมือบ้างแต่ว่าคือเราจะไม่เจ็บ
เพราะมันเป็นมีด
ค่ะอันนี้เป็นแค่ดินน้ำมันนะคะ
โอ้ยผ่าได้ไงอ่ะ
อันนี้คือว่าจิตยังไม่นิ่งพอค่ะถ้านิ่งพอมันจะเป็นแบบ
ขาดได้ไงอ่ะ
เอางง
อาจารย์ลองเลยอาจารย์
กระดาษมันไม่ยับเลยสัส
คนลุกอาจารย์ลองครับอาจารย์ลองอาจารย์ลอง
เอากระดาษไปใหม่ก็ได้
อย่าไปมีเรื่องกับมันนะ
กลัวมันอ่ะ
ได้มันแข็งนะมึง
ขอแฟลตหน่อยขอแฟลตหน่อย
อันนี้มีดนะคะ แล้วก็อันเนี้ยมันอ่อนมากเลยค่ะ
มีดจอนเฟิลมีด
มีดครับมีดมีด
มันอ่อนมากเลยค่ะอ่อนมากอ่อนมากเราตัดมันก็ขาด
จานลองมือได้ ผมร้อนเลยอาจารย์โดนมือเต็มเลยเนี่ย
คือสังเกตว่าเมื่อกี้ค่ะอาจารย์จะเหมือนแบบว่ากลัวๆค่ะแล้วแบบมันจะปัดปาดออกอะค่ะ
เดี๋ยวนิ้วคุณขาดผมกลัว
มีดคมแล้วเนี่ย
เอานี้เช็คค่ะอันนี้คือแน่นแล้ว ขาดโค้เดียวขาดเลยค่ะ
โอ้โหยับอ่ะ
มีใครอยากลองไหมคะ
ไม่เอาเจ็บมือ
เฮ้ย
เจอของจริงแล้ว
รับคารวะ
แม่นางมีวรยุทธ์
เฮ้ยแม่นาง
แม่นางไม่ต้องได้ไง
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
แม่นางมีวรยุทธ์ก็ไม่บอกข้า
จับแบบ
ไม่โชว์อีกรอบได้ไหมอ่ะ
แน่นแน่น
ไม่โชว์อีกรอบได้ไหมเรายอมเอาดินสอเราให้หนึ่งแท่งเลยโชว์อีกรอบ
ทิชชู่เดี๋ยวเขามีทิชชู่เดี๋ยว
ทิชชู่ได้ไหมขอเป็นทิชชู่ได้ไหม
โชว์เดียวขาดเลย
ไอ้นอกจาก
โชว์เดียวเลยมันอันนี้มันอ่อนมาก
พี่น็อตขาดนะพี่น็อต
หลับตานึกก่อน
มีดแล้วมีด
ได้วันไหนไม่หลอด
นึกเรามั่นใจเราสับเลย
นี่มันนิ้วโดน
ไม่มีรอยเลยค่ะ
โอ้ยขาดด้วยเอ้ย
มือโดนเต็มๆเลย
มันโดนแรงอาจารย์มาก่อนจริงๆถ้าสมมติว่าจิตนิ่งมากเนี่ยตรงเนี้ยมันจะไม่เป็นซี่อะค่ะมันจะเป็นคล้ายๆข้างบน
คนนี้มีพลังจิตเหรอเนี่ยยับอยู่ยังเฮ้ยใครมาลองอีก
มันโดน
ของไอ้มือไม่ยับเลย
ไม่อีกรอบเลยทำไมมันไม่ยับเว้ย
ทิชชู่ทิชชู่ได้ไหม
ทิชชู่ของตาย
ทิชชู่ได้ไหม
เมยทิชชู่ได้ไหม
ไม่ไอคนสาธิตมันต้องอย่างนี้แล้วเนี่ย
ระวังนิ้วขาดนะอาจารย์
มันจะเป็นช่องว่างค่ะ
ทิชชู่ด้วย
นี่ทิชชู่ทิชชู่ทิชชู่
ยิ้มก็ตายกัน
เต้นสัตว์ฝาก้อนโชว์ทิชชู่จริงเจ็บไหม
เจ็บเพราะว่ามันเก่งไงแล้วมันกด
ใครมีอีกแท่งไหมคะเผื่อลองสองแท่งไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
มีในกระดาษดินสอถือ
ถ่ายค้างไว้ก่อนถ่ายค้างไว้
เสียปากกาก็ยอมในงานนี้ ได้
อ่ะ
ให้ถือแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเตรียมกันมา
ไม่ อุ้ย
ใคร
เอาอันนี้ได้ไหมครับต่อไส้
พวกกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่พวก
ว่า
เดี๋ยวจับให้แน่นๆ
สองแท่งเลยเหรอ
สองแท่งเลยเหรอ
ไอ้ยะสองแท่งทิชชู่สองแท่ง
ไม่เลย
เคยทำได้สูงสุด3แท่งแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า2แท่งจะขนาดไหน
เฮ้ยขาดได้ไงอ่ะ ทิชชู่ไม่เป็นอะไรด้วยอ่ะโอ้ แม่นางมีวรยุทธ์แล้วล่ะ
ผมหัวระเบิด
ถ้าเป็นใบพลูด่างก็ไม่ขาดไม่ซ้ำนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไม้จิ้มฟันก็คือไม้จิ้มฟันห้ามหักค่ะต้องจับแน่นๆจริงๆเราใช้เล็บจิกนิดนึงนะคะถ้าเป็นไม้จิ้มฟันนะคะ
เอาไม้จิ้มฟันฟาดลงไปเลย
เอาไม้จิ้มฟันได้ไหมเขามีในกระเป๋าเสื้อ
แต่ไม้จิ้มฟันตอนนี้ไม่ได้ลองไง
เอาไหมก็อยากเห็นน่ะ
อยากเห็นไม้จิ้มฟัน
เฮ้ยไม้จิ้มฟัน
โอ้พี่จริงเลย
โอ้ยมาจิ้มฟัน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 
ไอ้โดเรมอน
ไม่มีดินสอแล้ว
ผมตัดคอยน็อตไม่เห็นได้เลย
ไม่เอาไม้จิ้มฟัน
โอ้ต่อยเจ็บ
ไม่มีดินสอแล้วอ่ะ
แต่ไม่ได้ลองไม้จิ้มฟันมานานแล้วอ่ะมันต้องจับ
อ่ะ
โอ้
เดี๋ยวมาด้วยถ้าดินสอที่มันหักแล้วนี่ใช้ต่อได้ไหม
ไม่ได้แต่ว่าคนที่จับ
อ๋อมันจะไปโดนมืออ๋อ
อันนี้ไม่เคยลองไม่ลองมา3 ปีแล้ว
สองแท่ง10 บาทนะ ต่อเล่น
มันจะพูดงี้ก่อนตลอดเลยนี่ไม่เคยลองเนี่ยเป็น
ขาดอีก
พลังจิตของมันหน่อยเนี่ย
มันเคยลองค่ะแต่ว่าอันนี้มัน
สู้ๆ
ไหนลองเอาไม้กางเขนไว้ข้างหลังนี่ เอาผ้าไว้ข้างหลังนี่
โดโดโด
ขอโทษนะ
โทษ
พลังไม่ใช่พลังพระเจ้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พลังเพื่อน
มันจะโดน
ว้าย
ผมย้ายไปเรียนเสก
4,000เรียนไหนวะ
สมมติว่าเรียบกว่านี้แสดงว่าจะแน่กว่านี้
แล้วตรวจแล้วจะให้เอาเขาที่ชั่วกระดาษเข้าไปนะ
สัมมนาเอาเอไปเลยสัมมนาเอาเอไปเลย
ขอลองมั้ยลอง
มีดินสออยู่
หมดกระเป๋าแล้วอะ
อันเนี้ย
อาจารย์ใช้
มือผมนะ
แท่งใหม่
ก็อันนี้มัน
จะโดน
อันนี้มันไม่กว้างอ่ะ
จานจะโดนมือไหมอ่ะ
อย่างกูต้องขยับเข้ามา
จริงเลิศจริง ไม่สวยไม่เลิศทำไม่ได้เนี่ย
ตัวนิ้วโดนเมื่อกี้เจ็บ
ไปแล้ว
ของจริงแล้ว
ค่ะแล้วก็ถ้าฝึกได้มากกว่านี้จะแบบบิดช้อนได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ลองค่ะ
ช้อน
โอ๊ยมันไม่ได้ลองอีกแล้ว
โดเรมอนแล้วเนี่ย
บิดแทนได้ไหมบิดกล้องแทนได้ไหม
โอ้อันนี้ไม่ได้มันต้องจับยาวๆหน่อยค่ะเพราะมันต้องบิดงออย่างเงี้ย
อาจารย์อย่าลืม
อาจารย์ลงโทษกับรถ
ไปสโม
ไม่ได้
ใครก็ได้ไปสโม
เฮ้ยมันทำได้ไงวะ
ค่ะจบแล้วค่ะ